Scientia Scientia สวรรค์ของเด็กขยันอย่างพวกเรา
สวัสดีครับสำหรับ คลิป 21 Trick นะครับสำหรับการเตรียมสอบวิทย์ นะครับประถมปลายวันนี้ก็มาถึงคลิปที่ 21 คลิปสุดท้ายก่อนพรุ่งนี้จะสอบกัน สำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้เด็กๆนะครับที่มีการเตรียมตัวนะครับมาในการสอบเนี่ยก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำข้อสอบ Scientia เป็นแค่ ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับสอนเฉพาะ วิชาวิทยาศาสตร์งั้นเวลาไปสอบเราก็หวังว่าเด็กๆจะทำวิชาวิทยาศาสตร์ได้ดีกว่าวิชาอื่นนะครับ ก็หรือได้ดีเมื่อเทียบเพราะเราไม่ได้สอนคณิตศาสตร์แต่ในวันพรุ่งนี้มันเป็นการสอบห้องเรียนพิเศษนะครับจะเป็นห้องกิฟห้องเกตนะครับก็จะหรือจะเป็นห้อง EP ก็ตามเนี่ยวิทยาศาสตร์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเด็กวิทย์เองเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบเด็กเลขเพราะว่าวิชาเลขเนี่ยพอได้แล้วคือได้คำตอบก็จะไม่ค่อยผิดพลาดในขณะที่คิดไม่ออกก็ไม่รู้ว่าจะกาอะไรในขณะที่วิทย์เนี่ยมันยังมีโอกาสใช้เทคนิคในการตัดข้อผิดนะครับหรือเราเรียกว่าทักษะในการทำข้อสอบแบบปรนัยซึ่งพวกนี้เป็น trick ที่เราสอนแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมี trick ของการใช้ความรู้ความจำนะครับเพื่อใช้ในการตัด choice นะอย่างเราบอกว่าตับสร้างน้ำดีตับสร้างยูเรียถ้าใครจำได้ก็ตัด choice ออกตับสร้างน้ำดีตับสร้างยูเรียตับสร้างอะไรครับแป้งสัตว์ไกลโคเจนสะสมที่ตับ เม็ดเลือดแดงสร้างที่ไขกระดูกถูกทำลายที่ตับและม้ามแบบนี้นะฮะอันนี้เราก็ท่องกันนะครับบางอย่างทำเป็นเรื่องราวนะครับหนังเรื่องลำต้นใต้ดินพระเอกนะครับตัวขาวๆชื่อเผือกผู้ร้ายตัวดำๆชื่อไอ้แห้วนางเอกมาจากเมืองนอกชื่อมันฝรั่งผู้กำกับหนังเรื่องลำต้นใต้ดินก็จะเลือกแบบนี้ไอ้พวกนี้ก็จำเป็นเรื่องราว storyline เห็นรูปนะครับเห็นดูได้ทดลองจริงๆก็จะจำได้ นะการทำข้อสอบเยอะๆเห็นรูปแบบ pattern ก็ รอบนี้เข้าใจว่าของสพฐเองนะครับก็อาจจะใช้ข้อสอบของ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็เข้มงวดไม่ให้ครูนะครับเอามือถือเข้าไปในห้องนะครับเพื่อความยุติธรรมนะครับไม่มีการแอบเอาแบบทดสอบนะครับซึ่งถือว่าเป็นความลับของทางราชการออกมาเผยแพร่ แต่จริงๆในส่วนตัวนะครับในการสอบมาตรฐานแบบนี้เรามองว่าถ้าใช้ข้อสอบเดียวกันทั่วประเทศหรืออาจจะมี3ชุด4ชุด5ชุดก็ตามแต่เป็นข้อสอบแนวเดียวกันทีมงานออกข้อสอบนะครับคล้ายๆกับ O-NET นะครับอาจจะเป็นสสวทหรือจะเป็นหน่วยงานของรัฐหลายๆหน่วยงานที่ทำออกมาก็น่าจะมีตัวแบบทดสอบจำนวนมากพอให้เด็กๆได้ฝึกฝนกันนะครับ นะมันก็จะเหมือนกับเราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อสอบของเมืองนอกที่เราคุยกันเรื่องของ Pearson นะครับหรือ PHLE หรือ Cambridge Oxford พวกนี้นะครับที่เขามีข้อสอบมาตรฐานนะฮะ เราก็จะเห็นว่า ถ้าข้อสอบมาตรฐานพวกนี้มันมีตัวอย่างให้เด็กได้ลองทำเยอะๆเข้า แล้วก็การออกข้อสอบไม่ได้จำเป็นต้องออกยาก เพียงแต่ออกตาม ที่เราต้องการจะวัดนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าในกรุงเทพเอง แต่ละโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนห้องโรงเรียนที่สำหรับเด็กเก่งก็อยากจะออกข้อสอบของตัวเอง งั้นหลายตอนนี้ช่วงนี้ก็ครูหลายท่านก็ถูกเก็บตัว นะครับ อยู่ในห้องนะครับ ไม่ว่าจะในโรงเรียนในโรงแรม หรือเก็บตัวไม่ให้ คนออกข้อสอบนะครับ สร้างความยุติธรรมมากที่สุด และหลังจากนั้นพอหลังจากเที่ยงวันเสาร์ก็กลับบ้านได้ และเราก็จะมีเวลาเช้าวันเสาร์นะครับสำหรับการออกข้อสอบแนวๆนี้ครูก็จะใช้ความรู้ที่ครูมี ซึ่งก็จะเป็นความรู้สำหรับมัธยมต้นนะครับ เพราะว่าครูก็ไม่ได้ลงไปสอนประถมนะ หลายครั้งอาจจะต้องเตรียมตัว บางคนก็อาจจะไม่อยากเตรียมตัวก็จะใช้ความรู้ที่ตัวเองมี แล้วก็ข้อสอบที่ได้ prepare ไว้บางส่วนเนี่ยออกมาใช้ออกข้อสอบ ก็อย่างที่บอกนะฮะอาจารย์หลายท่านก็น่ารักนะครับ เพราะว่าคำนึงถึงผลประโยชน์ขัดกันนะครับ conflict of interest โดยการที่เมื่อไหร่ตัวเองเป็นคนออกข้อสอบสอบเข้าก็จะไม่ได้ไปติวหรือไปกวดวิชาหรือไปสอนพิเศษใครก็ตามนะครับ ซึ่งเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ว่าอาจารย์บางท่านก็ไม่สอนเลยนะครับ เพราะถือว่า เพื่อความยุติธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กในโรงเรียนหรือเด็กต่างจังหวัดหรือเด็กที่ เป็นครูโรงเรียน ชายล้วน แต่ก็ไม่สอนเด็กผู้หญิงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็น เขาก็อาจจะซีเรียสในเรื่องของมารยาทแล้วก็ผลประโยชน์ขัดแย้ง ซึ่งเมืองไทยก็ต้องเรียนรู้นะครับ เรื่องพวกนี้ให้ละเอียดขึ้น เหมือนกับที่เราพูดกันถึงจิตสำนึกพลเมือง เหมือนกับเราพูดถึงความหลากหลายของมนุษย์นะครับ ความหลากหลายของผู้คน ความหลากหลายของวัฒนธรรม จนกระทั่งปัจจุบันนี้เราก็มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งเมืองไทยก็เปิดกว้างนะครับ แล้วเราก็ต้องยอมรับถึง ความเราเรียกว่าความหลากหลายของผู้คนนะครับ ซึ่งมันมีทั้งที่เหมือนหรือไม่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างชัดเจนในของคนในแต่ละรุ่นแต่ละเจนนะครับ เราก็ต้องทำใจ สำหรับตัวคลิปสุดท้ายนี้ก็พรุ่งนี้เป็นการสอบก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้ก็อยากจะอวยพรเด็กๆนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็สมกับที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับ แต่อย่างที่บอกในท่ามกลางการแข่งขันก็จะมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและคนไม่ประสบความสำเร็จก็คือพลาดไป แต่อย่างไรก็ตามเราเชื่อว่า มาถึงยุคนี้พศนี้นะครับ ความเข้มข้น intense นะครับ เราบอกว่ายิ่งเราถึงบอกว่ายิ่งเข้มข้นยิ่งได้เปรียบนั้นหลายครั้งเรามีคนมาขอคำแนะนำเราก็จะพูดตรงๆว่าเป็นหัวหมาดีกว่าจะหางราชสีห์ specialize เนี่ยบางทีจะรอดมากกว่าจะไหลนะครับ ก็คือความที่เป็นเชี่ยวชาญเฉพาะทางก็จะสร้างอาชีพหรือสร้าง โอกาสและรายได้มากกว่าความที่เป็น general ซึ่งบางครั้งเนี่ยไอ้พวก holistic ทั้งหมดเนี่ยมันก็น่าจะดีนะครับในการที่มององค์รวม แต่องค์รวมบางทีก็ขาดการยอมรับเพราะเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นๆ แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะเห็นว่าโค้ชเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับ coaching ทั้งหมดเนี่ย สำหรับ เด็กๆที่จะไปสอบนะครับ trick พวกนี้ก็ง่ายๆนะครับ ตื่นนอนก่อน สมมติเราจะสอบ 10 โมงเนี่ยเราต้องตื่นอย่างน้อย 2 ชั่วโมง นะครับถ้าบ้านอยู่ใกล้เนาะเรา8โมงเราตื่นเราต้องมีเวลาสัก 2 ชั่วโมง จริงๆก็ปกติก็ตื่นนอนอาบน้ำขับรถจากที่บ้านไปที่โรงเรียนนี่ก็มี 2 ชั่วโมงกว่าๆละความเฟสก็เริ่มมาแล้วสมองก็เริ่มนะครับงั้นถ้าตอบ 10 โมงเราก็จะตื่นออกจากบ้านแล้วก็คือ 2 ชั่วโมงก่อนสอบ งั้นก่อนเข้าห้องสอบก็ทานข้าวนะครับมาทานอาหารเพื่อให้ได้มีน้ำตาลในเลือดนะครับแล้วก็ได้ใช้น้ำตาลนะครับในการเผาผลาญสารอาหารให้ได้พลังงานนะครับแล้วก็ ถ้าสอบหลายวิชาบ่ายออกมาก็ทานอาหาร ทานน้ำเยอะๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็ต้องทานน้ำเยอะๆนะครับแต่บางคนก็กลัวว่าทานน้ำเยอะๆแล้วจะเข้าห้องสอบก็จะต้องออกมาปัสสาวะก็จะมีปัญหาว่าจะเสียเวลาหรืออาจจะต้องมาเดินหาห้องสอบเพราะด้วยความไม่ถนัดนะครับกลับเข้าไปแล้ววุ่นวายกับตำแหน่งที่นั่งสอบหรืออะไรแบบนี้นะครับงั้นก่อนเข้าก็ปัสสาวะหลังออกมาค่อยปัสสาวะอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ทำตัวให้ active นะตื่นเต้น นะการตื่นเต้นและตื่นตัวนะครับก็จะช่วยให้เรากระตือรือร้นนะครับเพียงแต่ระยะการลดความตื่นเต้นโดยการเขียนชื่อลดการตื่นเต้นในการเปิดข้อสอบดูทุกหน้าลดการตื่นเต้นโดยการนับข้อสอบดูว่ามีกี่ข้อจำนวนหน้าถูกไหมนะครับพอนับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มนะครับเริ่มทำ ถ้าเป็นเด็กที่ฝึกมาเด็กเก่งก็จะเลือกทำข้อสอบที่ง่ายๆก่อนนะครับเพราะว่าจะทำให้รู้สึกว่ามั่นใจเวลาทำข้อสอบได้คำนวณได้คำตอบหาคำตอบได้ข้อยากๆข้ามไปก่อนแล้วค่อยมาเก็บภายหลัง นะแต่บางคนก็ชอบนิยมว่าฝนเลยตั้งแต่ณข้อ 1 ไปจนถึงข้อ 50 เพื่อให้ได้ ให้การฝนนั้นถูกต้องเรียงลำดับ จะทำให้สับสนน้อยลงแต่ถ้าเด็กที่ เลือกทำแล้วก็ฝนข้อนู้นข้อนี้สมัยก็จะต้องมาทบทวนตอนจบนะครับก็คือมาตรวจสอบความถูกต้องของกระดาษคำตอบที่เราจะส่ง นะครับทั้งหมดแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเตรียมตัวมามากก็ได้เปรียบเตรียมตัวมาน้อยก็เสียเปรียบแต่อย่างไรก็ตามก็ยังขึ้นอยู่กับ โชควาสนานะครับแต่ครูเองก็เชื่อว่าถ้าทุกคนทำนะครับได้มีโอกาสเคยทำข้อสอบก็ลองตัดช้อยดูมองหาข้อผิดดูให้เหลือ ข้อที่จะต้องเลือกให้น้อยที่สุดเราก็จะไม่เดาสุ่มนะครับเพราะการที่เดาสุ่มเนี่ยกับการสอบแข่งขันโอกาสก็จะเสียเปรียบเยอะนะครับ สำหรับ เทคนิคง่ายๆก็อย่างที่บอกนะครับกระตุ้นตัวเองครูปูก็จะใช้ช็อกโกแลตนะครับทานไอ้พวกคาเฟอีนแต่เด็กๆอาจจะไม่ทานกาแฟก็ทานโค้กทานเป๊ปซี่อะไรแบบนี้นะครับเป็นการกระตุ้นประสาทให้รู้สึกตื่นตัวเคี้ยวหมากฝรั่งสำหรับ บางคนนะครับแต่ก็อาจจะก่อความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็การที่ทำให้เราขยับนะครับมันก็ทำให้เราตื่นตัวตื่นเต้นหลายคนก็จะใช้วิธีการเขย่านะครับโยกตัวเองเพื่อให้พร้อมสำหรับการทำข้อสอบนะครับและถ้าเมื่อไหร่เราคิดว่าเราจะสู้หรือทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับการที่เรากระตุ้นตัวเองแบบนี้มันก็จะทำให้เราเกิดแรงนะครับแรงจูงใจในการที่จะทำให้มันได้ตามนั้นนะครับหลายคนก็จะทำได้ดี นะครับก็กังวลใจกับเด็ก ลูกศิษย์บางคนนะครับที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าพอใกล้ๆสอบแล้วเริ่มแผ่ว เริ่มล้านะครับก็วันพรุ่งนี้ก็อย่างที่บอกนะครับกระตุ้นตัวเองกระตุ้นนะครับให้เขากระตุ้นตัวเองพร้อมที่จะแข่งขัน นะครับและที่เหลือนะครับมันจะหาทางออกนะครับเด็กบางคนก็ต้องไปหาเหมือนสมัยก่อนเนี่ยครูปูก็ต้องไปเขาเรียกว่าไป derive สูตรกันในห้องเนี่ยอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแบบนี้มันอาจจะไม่ work นะครับเพราะว่าในการแข่งขันเราต้องการความเร็วแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆนะครับว่าเราจะต้องหาคำตอบให้ได้เนี่ยมันก็จะมีหลายวิธีนะครับที่จะหาคำตอบที่ถูกต้องโดยอาจจะแทนค่าในข้อสอบถ้าคำนวณไม่ได้หรืออะไรแบบนี้นะ เราก็จะทำทุกวิธีทางให้ได้คะแนนเพราะว่าถือว่าเป็นการสอบแข่งขันนะครับ สำหรับคลิป 21 วัน trick นะครับก็เป็นแค่ไอเดียนะครับว่าที่ 21 วันก็คือก็เหมือนกับการผูกมัดว่าจะต้องคุยกับเด็กให้ครบ 21 วัน มีบางช่วงที่เกิดปัญหาได้หยุดไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับแต่ทั้งหมดแล้วก็ทำให้ complete 21 วัน หลังจากนี้อาจจะมีคลิปอื่นๆนะครับเรื่องการสอนธรรมชาติศึกษาการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แบบรูปแบบต่างๆก็ปรึกษากับครูนะครับหลังจากโควิด -19 มาก็อาจจะเจอกับเด็กๆทางออนไลน์มากขึ้นนะครับเพื่อจะลดการ เดินทางหรือการสัมผัสกันแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกชีวิตก็ต้องก้าวไปนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องฟันฝ่าไปให้ได้ นะก็หวังว่าทุกคนคงจะโชคดีสำหรับการสอบในวันพรุ่งนี้ นะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ
Scientia Scientia สวรรค์ของเด็กขยันอย่างพวกเรา